สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันศุกร์ที่ 6 สิงหาคม 2564 นะครับวันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามหาตัวเลขโชคลาภกับเลขสูตรหวยคำนวณของคุณตายุทธเนาะครับเนาะว่าคุณตายุทธเพิ่นคำนวณในเลขตัวใดในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2564 นะครับเพื่อเลขของคุณตายุทธอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะครับท่านผู้ชม ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำไปเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟัง
269
เข้า
คลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ
ตรงๆเลย
ครับ
จังว่าถามหาอยู่คนคือบ่มาว่ะ
ครับ โอ้จะเสียดายเสียดายคักว่ะ
ถามหา
1,500กับเพิ่นแดงหารกันโอ้ 2,500
บ่ ครับ
2,500
โทรไปหาอีตอม เดี๋ยวงวดชนงวด
<laughs>
เอาอาจารย์กับอาจารย์กับเลขา
โอ้ ยเดี๋ยวมันช่วยเนาะ
อันให้สัมภาษณ์จักหน่อยเนี่ย
เออ
เอาเลขานั่งเชิญค่ะเชิญ
เอานี่นั่งนั่งนั่งเนี่ยนั่งโล่งดี
อีก
ตามสบายเด้องวดนี้โตได้ก็บอกเลยเขามันถือหัน
ออกมันบ่ถือดีละ
คุณน่ะเจตังว่าแบบนั้น
ใจ
บอกเลยงวดนี้มันถ่าอยู่แล้ว
เอาไปเลยค่ะ
เสี้ยนทั้งหลายนี่ถ่าอยู่แล้วงวดนี้ ซื้อแน่นอนงวดนี้เพราะว่า
ฮะ
<laughs> มันก็งวดบ่หันเขาเจ้า
มาแล้วเนาะตาเนาะ
ว่ามันออกไป3-4งวดน่ะนะเขาเจ้าก็เลยบ่เอา
ครับ
ว่า
งวดนี้มัน369คือเขา
เออฮะ
369คันมันบ่งวดจะมีทุ่มกลางมันออก 79
ครับ
เออ
นี่ก็369งวด นี่งวดที่ว่าวันจันทร์
369
69ย่านเลขล่างขึ้นข้างบนอยู่นี่
อ๋อครับครับ
แต่ว่าเย็นมันได้369แต่ว่ามัก379ตอนเฮาดึงก็69มันออก 79มันสิออกเท่านั้น
ครับ ตายศคำนวณในงวดวันที่16สิงหาเนี่ยบ่ครับเนี่ย
เออนี่ที่วัดจันทร์นี่ล่ะมัน
ครับ
369เดี๋ยวนี้
สิออกไว้ไว้นี่ล่ะได้
ครับ
เออเออ
มาแล้ว 3 โต369
เออ
โอ
369วางสัตว์นี่นะเว้ย
้ได้เอ้า
นี่งวดก่อนมัน692
ก็มาลงหกเก่าคือเก่า ครับ
เจ้าบ่ได้บอกข่อยเนาะ
ก็บ่ได้บอกแล้วจบบ่มาเนาะ
บ่ได้มาบ่ได้มา
ข่อยมาบ่ได้ข่อยถือกักโต
เบิดยางไปหยังจังกักเลยจังไหน
มา
เอาบ่ก็ไปกรุงเทพไปเอารถเด้
ไปเอารถซื้อๆครับ
ก็เขามานั่งคุยกันอยู่นี่ล่ะ
โอ้แม่นน่ะรถอันเก๋งอัน
สอง
ครับ
แม่น
แล้วรถกตีกลับมาไปนอนค้างคืน
มาหาเจ้าก็ข่อยก็กักโตเลย
ตีกลับมา
ก็มาเขาเมื่อเขากลับจุหุ่น
แล้ว ค่ะ
เขากัก
เลย
แม่นเขาเศร้ากักแล้วสุข่อย16
เลย
ครับ
มื้อหุ่นไก่14ซ้ำ
อยู่บ้านเฮากันก็คักเยเนาะแต่ว่าเขาบ่ได้เข้ามาบ้านเฮา
แต่ว่าเขาก็ตรวจว่าบ่มีเชื้อแล้วล่ะแต่ว่าเขาให้กักให้มันครบซื่อๆผมก็เลยบอกมา
ตรวจ2 รอบพุ่น
มันดีแล้วทั้งนี้ไปก็
ครับ
ไอ้บ่เจ้าไปตอดปวดบ่ดีปอดบ่ดี แพทย์นี่ โควิดต่อเลย
ค่ะ
ผลลัพธ์ก็บ่มีหยัง
ครับ
เจ้าเป็กแล้วมันบ่
เศร้าตัว
เออดีแล้วเอาแต่เลขซะ
เศร้าเปียกเราก็เศร้า
ครับ
เบิด
บ่
ค่ะ
มันไอนี่
มันไอ
มันอาย
ไปเอ็กซเรย์โรงพยาบาลมาปอดบ่ดี
ยุดยายุดนะ
นี่
เพราะมันไอตึกเย็นมันไอผิดปกติเอาคืออยู่
ค่ะ
ครับ
ก็คู่เพิ่นล่ะพ่อ
เศร้ากันนาไซขึ้นนะตัวละ
พักผ่อนจักหน่อยสีสันมันสิได้สดชื่นขึ้นสิได้คิดเลขถูก
หน้าแดงหุ่นขึ้นละ
งวดว่าหัน
<laughs>
ไว้
ให้ตัวใดก็
692
692เลข2กับเลข9เขา โอ้บ่แม่น
69นะ
ไว้
6เลข6กับเลข 9 ขอโทษเว้าผิด
เลขหกกับเลขเก้าเออ
มันมาออกข้างล่าง69นี่
เลขหก
โอ้ยถ้า
ครับ
มันก็เข้า
แม่นเจ้าให้แฟนคลับฟังหันแฟนคลับข่อยถูกให้ยามมันถูก
ห้วยถ้ามันมานี่ถือจัง
ก็
เพิ่นบ่ให้เนาะ
ตอนนี้
มันบ่มันก็ที่ไหนประมาณบ่ถึกแม่มันก็เพิ่นน้องก็ไปเอาเฟืองตัวใดมันก็ได้นี่แล้วว่าก็แว่
ถือจัง เออ เออ ไปเอาเพื่อนกันนะมาคุยกันอยู่นี่อีกเด้
ครับ
มันก็จืดเนาะตั้งแต่ก็ใจอ่อนกันบ่เข้าให้รอดจังหวะว่า
โดนหนึ่งเนาะ
โอ
อังก็
เออ
้
บ่เชื่อได้
อืม
ดึงเลขฝันพุ่นแล้ววันกับเพิ่นแดง
พ่อน้อมหักหูแมันบ่งวดวังหนึ่งหันเพิ่น
ก็
<coughs> ก็
ให้
ฮู้ตัว
บอกเพิ่นตัว
ก็บอกอยู่นี่ก็บอกอยู่หมองเปียวเพียงก็บอก
บ่โซ่เบอร์ไปหาจักหน่อยเนาะโทรเบอร์ก็สิโทรกลับ
มันเบอร์บ่ฮู้ถ้าแม่นเบอร์ฮู้ว่าสิยิ่ง
ก็ที่ว่ามันบ่เข้าก็ที่
ฟัง
ไปอยู่
บ่นั่น
สมชายบอกให้โซ่เบอร์หาเจตังเจตังสิโทรกลับเลย
เออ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 
เด้อ แต่ว่ามันเธอจังว่าว่าเอ้ยจังสันสี่นะ
เอางวดนี่ละ
งวดนี้บาทนี่
กันนี่ล่ะ
งวดนี่ละ
ค่ะ
งวดนี้กัน369ยังว่านี่
เออเออ3369
งวดนั้นมัน692เนี่ยมั้งล่ะ
เพิ่มมาตัวหนึ่งนะครับ
เออ
บวกมาหนึ่งนะ
692
บัดนี้มัน 369แต่
369
บาทนี้สาม
ว่า 69ตอนน้องดึงครั้งมันมาออก79หรือมันจะเพิ่นตัวนี้
ค่ะ
ตอนเตี้ยเขาเพิ่นแดนคุ้มมือครับนะว่ามันถือเป็นแสน
บอก
อืม
มาออก79 หรือมันที่ตัวนี้บ่
อืม
แต่ว่าตายุทธให้ 3369นะครับเนาะ
69 วันจันทร์นี่ละ
อืม
ค่ะ
จันทร์มันออกวันจันทร์
อืมเออนี่
จัน
บ่แม่น
ครับ
สิมานี่แหละเนาะ
งวดวันที่16สิงหาคมนี้เนาะครับเนาะ
เออ
นี่ เขาไปเอาใส่เอาจับซุ่มบืนใส่
ครับ
บ่จับแล้วก็จับอยู่ในสามตัวนี่เด้
ครับ
เอาเลขาจับครูให้แน่ค่ะหน้าที่เลขาได้บานนี่
แล้วแต่ ก็แล้วแต่ซื้อใส่
อืม
อาจารย์เพิ่นบอกแล้ว
จับ จับจับคือเก่าน่ะจับอยู่นี่ล่ะมันบ่ได้ถ้าเข้ามันสิบ่ได้อันนั้นเด้
หมุนออกสิ จับดูอาจารย์ให้อาจารย์ผู้จับ
เออ
จับไก่เอานี่แต่ก็มันเข่าแบบบ่ได้จับเนี่ยเนาะ
จับ เออ เออ
มันตามหลัก
มันบ่ได้หังแต่นั่นยากเด้แต่เก่ามันเข้ามันก็ เข้า169 96แม่นบ่ล่ะก็มา3663เท่านั้นเด้มันบ่ได้เข้าตัวอื่นเด้
ครับ ครับ
เออเลขน่ะมันบ่ได้เข้าตัวอื่น
6996 3663
เออเออ
งวดน้องทุ่มเมื่อกันมันออกวันอย่างนั้น
นี่หมุนเลนแล้วไหม
ซื้อ 69เนี่ย
อืม เอาอัน
มันมาออก 79 เนี่ย
พ่อจะหมุน
หก หก 996
69
เออ 69996 วันนี้ก็มา3663เออ
เออเท่านั้นล่ะ
ก็มีตัวนั้นเลขมันบ่ได้หลายเนาะ
ก็มีเท่านั้น ถ้าว่ามันออกมาแล้วตัว96นั่นถ้าผู้ใดบ่ชอบบ่ต้องเล่น
63
ถึงมันออกข้างล่างมันออกข้างบน
เออบ่ต้องเอา เออจักหามันไปออกข้างบนมันก็มีสิทธิ์คือกัน
ข้างบนนั้นมันออก
ค่ะ
เออ
96เนี่ยบ่ล่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
669นะ โอ้ยถ้ามันให้บักชายโทรให้มื้อนั้นแม่นเข้าเป้าเลย
เนาะ
เอาอยู่ก็โอ้ยเด้อบ่
ค่อย หนูก็เริ่มถามเนาะ
ซุ่มเซียนหวยซุ่มเซียนหวยสิถือคักปานหยังเพราะว่ามันเข้าตรงๆเลยเนาะ
ให้สามตัวเนาะ
เออ
มันก็หมุนมันก็เข่าตัวเนาะ
เออมันก็เข้าตัวมันก็ตีกลับแบบนี้แหละมันก็ต้องได้
บัดเลขเข่าผัดเจตังผัดบ่ได้ลงโอ้ยเสียดายดิ
นึ กว่าโควิดน้องไฟบ่มาเนี่ยบ่ไปหาทางอื่นบ่คืออยู่
ฮะ บ่แม่น
แค่เขากักตัว
<laughs>
ไฟกระทำตามกฎระเบียบ
โอ้เสียดาย
ก็แม่นเข้าใจว่าไป
เขาคอยมา
ครับ
หาสิ่งอื่นนะนึกว่าน้อง
คอยมาวัน
บอแมน
ไปเขา
ที่
ครับบอแมน
เออเออ
เฮ็ดตามกฎของ
ข่อยมาวันที่ 19 20แมันบ่ข่อยก็กักตัว
กฎระเบียบของทางราชการเพิ่น
เพราะว่าเห็นจีมานี่อยู่จีมาช่วงนั้น
แม่น นั่นล่ะ
ช่วงว่ามาจากกรุงเทพ
เออมือนั้นเขาก็มาอยู่
งวดนี้ล่ะงวดนี้ล่ะแก้ให้เขาเจ้ามันบ่เข้าไป3งวด4งวดซ้อนบ่แม่น
ครับครับ เอาพอถนอมฟันธงให้แน่แต่วางหกชุดนี่ฟันธงตัวไหน
พันธง
มัน96นั่น
96เลยแม่นบ่ครับ
เออเอา96กันน่ะเอา96น่ะ
ฟันธง96
เออพัน 96 เออเออเออ
9669นี่เนาะคู่นี้เนาะ อันเน้นคู่นี้เนาะ
นัก 96นั่น
เออนี่ล่ะนี่
ครับเนาะ
ดอกจันเจโร่ 96 นั่น
ล่ะนี่สองตัวนี่ล่ะ
เน้น 96กับ369
ครับ
เอาตัวเดียวเนี่ยทั้งนี้มันอยู่นอกนั่นแต่ได้ขาเดียวใส่ตัวใด
โอ้ยมันมักน้ำกันนั่นล่ะ
ตายุทธมักตัวไหนกันสั
96กับ 369
มา 96
ตายุทธกับมัก96 คือกัน
เออมัก 96 คือกัน
ครับ
แต่ว่า69สิบ่มักบ่96เห็น
ครับ
ค่ะ
ตั้งเทียมันมาออกล่างก็ดึงไปออกบนคือเก่าเรื่อยๆมันบ่แน่นอน
ก็บ่แน่
ครับ
โอ้ย
อันนี้ก็สิซื้อคือเก่า
ก็ปานนตามตาทางเด่นตัวไหนเราก็ได้ให้เพิ่นไป
บ่
งวด
สวนพุ่นล่ะ
ไปเฮียนอบต.
นึกว่าเจ้ายังบ่ให้เนาะ
ท่องก็เขาเจ้าถามได้หลายก็บอกเขาเจ้าเลยเนาะ
ครับ
บ่
มัน
ก็ถามก็บอกเพราะว่าเลขสูตรเนาะก็เฮ็ดออกตัวนั้นก็มาคำนวณเนาะมันก็ออกตัวนั้นคือเขา
บอกเบิดชุ่มมันเคยถือน้ำนั่นบอกเขาเจ้าเบิดฟัดเลขออก
ได้เฮกันเบิดบ้านนี่บ่
โอ้ยเขาเจ้าก็
เขาบ่ได้ซื้อ
บ่ซื้อเขาเจ้าบ่ได้ซื้อ
บ่ โอ
เขาก็
้
ยังว่าเลขออกมา
น้ำหนึ่งน้ำหยังพุ่น
ครับ
เขาเปลี่ยนเลขอีน้ำ
แม่นบ่
ครับ
หนึ่ง
ครับ
ก็ย่าถอ เอาเลขเฮานี่ล่ะงวดนี้
ครับเอาเลขเข้านี้เนาะ
ใส่เลขเฮาเลยงวด มันสิไปรอดเฮาอยู่บ่ถ้ามันแต่เก่าถ้ามันเข้าแล้วมันสิต่องวดเด้
ครับ ติดต่อเนื่องเป็นบ่ครับ
เออมันสิต่อเนื่องเออถ้ามันเข้าล่ะ
ครับ ครับ
มันก็เข้าตรงๆเลยเนาะ
ค่ะ
แก้ให้ได้แหม่เนาะ3-4งวดมันก็บ่ถือมันก็เบิดหลายอยู่เด้
มันก็บกไงติ
มันก็บกอยู่เด้
ครับ
มันหันผัดบางงวดเดียวงวดสองผัดเข้าดูเด้
ครับ
จนเปิ้นแดงได้กรีดยางนี่แหละ
ครับ
<laughs> จะได้กรีดยางอะติ
นี่ตอนมาเลขเขา เขานี่บ่ขายเลขน้ำหนึ่งหนึ่งงวดหนึ่ง
อ๋อครับครับครับ
เออ
ตอมโทรมา
ค่ะ
ตรงกันเนาะครับ
ครึ่งค่าก็ตอมอยู่กรุงเทพนี่
เออ
ครับครับ
มันก็ขาย
เออ
นี่ครึ่งค่าเพิ่นมันก็มาออก
อ๋อมันออกหกเก่าพอดี
โอ้เจ้า
69เขานี่
อ๋อ
เออ
เนาะ
ประมาณ
งวดที่แล้วพากันถือหลายอยู่คันเขาเอานำ
มัน เออ ห้วยทานเขาบ้อนอันนั้นมันก็ถือตัวเนาะ
ก็นี่ก็เลยมาซื้อพี่บัดนี้นี่ก็เป็นหินหานไป
อืมค่ะ
<laughs> นั่น
นี่ซุมจำนวนเงิน
อืม
ห่วย
อืม
ซุมเลขชื่อ
อืม
นี่
มันตรงกันกับของเขาเขาสิอั้นไว้เลยนะ
บ่ตาย นี่เลขชื่อติดหนีตอม
อืม
ตัวคูณนั่นทายบ่ได้ตัวบ่คูณทายได้อยู่
อืมก็นะ
เอาตาก็ดี เอา มาหาเลขมาหาเลข
พอน้อมมั่นใจบ่งวดนี่ให้ความมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
เออ มั่นใจมั่นใจมั่นใจยี่หรอกมั่นใจยี่หรอก
ครับ
เลขน้ำหนึ่งเขา
เออ
เลขรถเขาน่ะเลขรถน้ำหนึ่งน่ะคนหือกันนั่น
อืม
พอดีมาตรงกับกองตายุทธพอดีเนาะ
เออมาตรงกันพอดี
ครับ
มันก็บ่ได้ซื้อเนาะนี่เครื่องคาไปซื้อหัวมันก็
นี่เครื่องค่าเขาเจ้าบ่เอาเลยซุ่ม
ครับครับ
69นี่อยู่ในเครื่องคาเบิดเนาะ
เออ
เครื่องคา
เครื่องค่าเบิดเขาเจ้าสิบ่
ของเลข
6996 นี่
เอาเลย
กรุงเทพน่ะเขาเครื่องคาเบิดนี่
โอ
ครับ
ตอม้โตมา
มันถือยากนะคนก็เลยบ่เอา
ค่ะ
ครับ
10ปี 20 ปีจะมาเครื่องคาเขาซื้อหัวน่ะคือ
บ้านนี้ อืม
<laughs> อย่าว่า10 ปี20 ปีเถอะมันมีชุกงวดเครื่องคานี่
โอ้แม่นบ่ถึงแม่นบ่ล่ะห้วย
เนาะพ่อ
อืม
ครับ
เออ
ตั้งสิไม่เครื่องคาหามาถึงห้วยบ่เอาหัวเนี่ย
บัดเลขเขาให้ถึงมาแล้วยังมาเครื่องคาอยู่เนาะเสียอารมณ์เนาะ
เออ มันเสีย
บ่ตีแล้ววะเจ๊ตังก็เสียอารมณ์คือกันแล้วบ่ได้เลขลงให้แฟนคลับบางหันบัดเอามาลงบัดว่าเอ้ย
บ่ตี อืม
โอ้ยก็เข้าใจว่าเพิ่นไปหาทางอื่นว่าน้อง
ถึงงวดบางหัน
เข้าใจหาทั้งคืน
ไป ว่าน้องไปเป็นโควิดนี่นะหรือบ่กล้า
ถึ ก
เอาบ้านเฮาเจ้า
มาบ่
กักโต
เป็นบ่
บ่
หัวก็เป็นตัวเขากัก
มีคนกักจักคน
เป็น
อ๋อ
ไหว้คนอยู่กรุงเทพพุ่น
วัดป่าเขาล้อมไว้ตั้ง
โอ
ครับ
เขาขึ้นมาเขาก็เอาเขาวัดเขาก็
้
อ๋อเข้ากับไปกักตัวไว้
กฐินเป็น
ไปกักตัวไว้
บ่เป็นหยังดอกเฮ็ดไปตาม
ครับครับ
มันก็ว่าเป็นหยัง
กฎระเบียบของเพิ่นก็ดูแลรักษากัน
แม่น
เขาก็ไป
ไปบ่ว่ากันบ่
แต่
ปีน
รังเกียจ
ว่ามันก็
เกลียวเขา
กันล่ะ
ค่อยเศร้าไปแล้ว
ผู้นั่นมันเศร้าแล้วล่ะ
เนาะ
มันนั่นน่ะบ่ถึงกับตายหรอก
มันก็ค่อยหายไปแล้ว
ค่ะค่ะค่ะเอาเป็นกำลังใจให้ผู้ใด
แต่งานศพบางหันเขาเจ้าซุ่มไปงานศพเขาก็ยังกักเนาะ
เป็นกะ
ครับ
กักโตค่ะ
กักตัว เอาว่าก็กักนี่แหละ
โอ้มันติด
เตะหัวหน้าผีเป็นนั่นนี่บ้านเขาเจ้าก็ได้
โอ้ เพราะว่าทุกที่ก็หัวหน้าปีนี่
เขาเจ้ากักซื่อๆแค่กักซื่อ
ก็แย่ล้านก็ไปตรวจนี่เพราะว่ามันอันนั้น
เป็นยังไงตายุทธงวดนี่มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
ว่ามันก็ติด สบานล่ะ
เกินร้อยบ่
มันก็ลอยปุ่นละเนาะ
ฮะ
ว่ามันสิบ่ถึกนะงวดนั้นมันยังเข้าเนาะ
แม่นบ่ครับ
งวดนี้มันตามสูตรคือเก่า
เอาโลดเอาโลดงวดนี้ให้
ตามสูตรให้สูตรเต็มเลย
ลง
ถ้ามันเข้าแล้วมันต้องต่อเนื่องกันบ่นี่
เออมันต้องต่อ
อ๋
ไว้แต่เก่าก็บ่พลาด
เนื่อง
อ
เพราะว่า
นะ
มันต้องต่อเนื่อง
ปกติคันเข้านี่ต้องต่อเนื่องบ่
ต่อ
มั่นใจบ่พ่อน้อง
ห่วย
ก็มักที่สุดคือ 6 9 นะ
งวดนี้ถ้าแม่น
ครับ
696แหม
งวดนี้ถ้าแม่นมันบ่เข้าก็อย่า
96เนาะ
ดอกจันมากไปแน่
สิซื้อนะ
ครับครับมากไปแล้ววงกลมไปแล้ว
เขาบ่เข้าบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวสิซื้อแน่นอน
เน้นๆบ่ตายุทธ เน้นๆเลย96แม่นบ่
เอออาตมามักตัวนี้มัก 96 <laughs>
ครับ ครับ
แล้ว
อาตมามัก 96
หนาว 96
ที่เหลือแล้วแต่ญาติโยมเหรอ
แล้วแต่ญาติโยมที่หาได้ว่า อาตมามัก96 69ยัง
ครับ
เป็นหน่อยก็96
ย่านตั้งแต่ไปส่งเรียกอยู่ในน้ำมึง
โอ
ก็เครื่อ้งค่า
มันบ่ปล่อยมันบ่
ยานอ่านก่อน
เด้
ปล่อยบ่ปล่อยหรอกเขาปล่อยมันปล่อย
ปล่อยเลี้ยงงวดนี่ปล่อยมันบอกมาแล้ว
บอก
ว่า
ปล่อยมันว่าปากบ่คือมันไต่ถูกแล้วก็ไต่ถูกมันจะกิ้ว
มันสิจุดธูป
เออก็เออมันจุดถูก
แสดงว่างวดนี้ที่จุดถูก
เออมันเขาขอมันงวดเดียว มันก็ว่าลูกค้ามันอันนั้นมันก็สิปล่อยงวดนี้
งั้น
เฮาก็ฝากไว้ซื้อแล้วยานมันอ่านเนาะยานมันตรงกับเลขดังเฮาต้องไปจัดก่อนแล้ว
ปล่อย ถ้าเฮาซื้ออยู่นี่บ่ได้แม่นเฮาซื้อไว้ก่อนก็
เขาก็คืนหมด
ก็ขึ้น
ขึ้นคือเก่าเครื่อ้งค่าคือ
โอ ครับ
เพราะฉะนั้น
เก่า
ครับครับ
คันมันตรงกับเขาจังได้เฮาก็เสียเปรียบ
เออ ก็เสียเปรียบว่านี่ถ้าเฮาเข้าไปซื้อพุ่นเฮาก็บ่ฮู้นี่
ค่ะ
ครับ
แม่นบ่ล่ะมันมาบอกก็จะจ้อน
เขาเฮาได้ก่อนเขาได้ที่หลังก็เสียเปรียบเขาคันเขาให้
เออเออมันก็เสียเปรียบคือเก่า
ครับ
เครื่องราคาเขาสั่นก็บ่ขายมีสองอย่างอันนี้
เออ อืม อืมนี่รายเดียวนี่คนซื้อลอตเตอรี่หลายอยู่เดียว ผู้ละ20 30เนาะ
เลขเฮามันสิตรงกับเขาบ่บาดนี้
จังว่ามันสิตรงบ่จังว่าเฮาซื้อรัดไปเลย
ค่ะ
อันนี้เพิ่นพากันเข้าไปเอา
ไปหาลอตเตอรี่ไว้เนาะ
ไปซื้อสมเด็จพุ่นหรอก
ครับ ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเลขสูตรหวยคำนวณของคุณตายุทธนะครับคุณตายุทธเพิ่นกาคำนวณมาในงวดวันที่16สิงหาคม2564นะครับเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาเป็นเลข369นะครับ369นะครับเพิ่นก็จับคู่ให้เน้นๆนะครับเพิ่นจับคู่ให้เป็นเลข2โตวมี9669นะครับ3663 9339นะครับนี่ก็เป็นตัวเลขสูตรหวยคำนวณของคุณตายุทธเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินจะย้ำตัวเลขให้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะคุณตายุทธเพิ่นคำนวณมาในงวดวันที่16สิงหาคม2564นะครับเพิ่นก็ได้ตัวเลข369นะครับ369เพิ่นก็จับคู่ให้ก็มี3คู่นะครับเนาะ เน้นๆนะครับ9669 3663 9339ครับนี่ก็เป็นตัวเลขสูตรหวยคำนวณของคุณตายุทธเด้อครับเด้อ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่16สิงหาคม2564แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อ การลงทุนก็มีความเสี่ยง 100% เนาะครับเนาะ ก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำไปเด้อครับเด้อบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับจงโชคดีมีโชคลาภกันทุกคนเด้อครับเด้อ ขอให้โชคๆมั่นๆสวัสดีครับ